ครับ สวัสดีครับ ผม Bundit ทองศรีครับ ก็วันนี้ พาทุกท่านมาดู การสางไผ่ออกประจำปีนี้ครับ สาเหตุที่สางเพราะว่า เราบังคับให้ลำไผ่ ปีหน้าจะได้แทงหน่อใหญ่ๆ จะได้ลำใหญ่ๆนะครับ ทุกท่านพอปลูกไผ่แล้วถ้าไม่ตัดสางลำขาย ก็ต้องตัดเอาไปใช้งานนะครับ ไม่ใช่ปล่อยไว้จนแห้ง มันจะดึงไม่ธาตุอาหารครับ หน่อจะไม่ใหญ่ลำก็จะไม่ใหญ่ อย่างของ ลูกค้าท่านนี้ท่านก็ ผมมาแนะนำว่าอย่าให้ไผ่ลำใหญ่ลำสวยลำตรง อย่าไปเลี้ยงลำเยอะนะครับ เลี้ยงพอประมาณ ควรตัดสางออก ตัดสางออกครับ พอหลังจากเราตัดสางออกปีหน้าไผ่ เราจะได้ลำสวยๆตรงๆนะครับ ขนาดไซส์ขนาดก็จะใหญ่ขึ้น มีหลายที่ครับปลูกตั้งไว้แล้วไม่เคยไป สางออกบ้างก็ ปัญหาเยอะครับ ไผ่ที่แห้งตายที่ยังไม่แห้งตายมันก็ ตัวจุดกระชากรากเดินทำให้หน่อไม้ไม่ใหญ่ครับ หน่อไม้ใหญ่ๆก็ทำให้ลำไม่ใหญ่ไปด้วยครับ ก็ ลองทำครับลองทำว่ากอไหนที่เราไม่สางว่าอัตราการเจริญเติบโตของ กอไผ่ลำไผ่มันจะเท่ากันไหมท่านจะได้หาข้อ พิสูจน์หาความรู้ครับ มันในเมื่อปลูกไผ่ก็ปลูกยังไงได้ สวยงาม เพราะว่าถ้าเราไม่ถางนี่มันปัญหาเยอะนะครับ คือไผ่ถ้ามันตอนเราปลูกใหม่ๆอ่ะลำแห้งๆไปอยู่ข้างใน พออยู่ข้างในแล้วเราจะมาถางทีหลังมันก็ ยากนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องถางออก เกือบจะทุกปีเลยครับ คือถ้าอย่างบ้านผมไม่มีปัญหาว่าถ้ากอใหญ่แล้วก็คือการถางคือการตัดลำขาย แต่ว่าบางพื้นที่อ่ะ จะไม่มีการตัดลำขายเลย จะปล่อยธรรมชาติ แล้วก็พอไผ่แห้งๆ ก็จะเอาออกยากครับ เครื่องไม้เครื่องมือเช่นเลื่อย มีดจะเข้าไปตกแต่งยาก เพราะฉะนั้นทำไปเรื่อยๆครับทำไปทุกปี จะได้พัฒนากอไผ่ให้ดูดี สวยงามแล้วก็ เวลาเรามาตัดลำเอาไปใช้สอยหรือใช้ประโยชน์ ก็จะมีผลในการ ความสะดวกรวดเร็วง่ายดายครับ ในการตัดลำขายหรือว่าตัดลำมาใช้งานนะครับ ตัดง่าย ดู ต้นลำนะครับ ตรง นี่เวลาล้มแล้วก็ ตัดแล้วก็ล้มเลยครับ ไม่ต้องไปดึงไม่ต้องกระชากอะไรมากครับ มันต้อง ค่อยๆทำค่อยๆดูแลไปครับ จะมาปล่อยปละละเลยปลูกไผ่ทิ้งไว้ก็ได้อยู่ครับ แต่ว่า เมื่อไปเทียบกับของคนอื่นที่เขาทำไมเวลาปลูกพร้อมกันบางคนบอกว่า ของเราทำไมกอมัน ลำไม่ค่อยใหญ่ ของบางคนก็กอใหญ่ลำใหญ่ ลำสวยลำตรงก็มันมีเหตุผลหลายปัจจัยนะครับ นี่คือตัวอย่างปัจจัยที่ผม แนะนำแล้วไปลองทำดู นี่ครับ นี่บันไดนะครับ บันไดทำจากไม้ซางหม่น ปัญหาเยอะ น้อยก็อยู่ที่เราคานถางลำถางกอนะครับ หน่อบางครั้งเราไม่จำเป็นต้องถ้าขึ้นหน่อขึ้นเยอะ ไม่จำเป็นต้องไว้ทุกหน่อก็ได้ครับ หน่อไหนไม่สวยไม่ตรงเราก็ออกจะบ้าง เลือกแต่หน่อสวยหน่อตรง ถ้าไม่เอาไปทานไปใช้สอยก็ ตัดทิ้งก็ไม่ได้อะไรจะเสียหายเลยครับ หรือว่ามีวิธีการก็เอาไปทำ หน่อไม้ตาก หน่อไม้แห้งอะไรพวกนี้ จะได้ประโยชน์หลากหลายหลายรูปแบบอีกทีนะครับ ก็ลองทำนะครับ เพราะว่า ถ้าเราจะทำไผ่เราก็ต้องเรียนรู้ไปกับเขาด้วยครับ ตั้งแต่เรา ปลูกดูแล แล้วก็แปรรูป คือ ไปตามตลาดขายเป็นลำหรือแช่น้ำยาขายหรือเอามาแปรรูปตามเป็น ไม้ตะเกียบไม้ลูกชิ้นจิ้มฟันเฟอร์นิเจอร์ ทำบ้านน็อกดาวน์อะไรพวกนี้ครับ หรือว่าเอาไปทำเป็นไม้สานขัดแตะหรือสาน ทำเพดานทำได้หลายแบบครับ อยู่ที่ ไอเดีย วิธีการของแต่ละคนนะครับ ถ้าแต่นี้มันง่ายครับ โลกโซเชียลเยอะ ใครอยากเอาไม้ไปแปรรูปอะไรก็ ลองทำครับ แต่ว่าถ้าเราแปรรูปไม่เก่งหรือแปรรูป หรืออยากจะใช้ไม้ก็สั่งสำเร็จรูปจาก คนที่เขามีเครื่องจักรเป็นมืออาชีพก็ได้ครับ ลองดูเขาก่อนแล้วก็เราค่อยพัฒนาเรียนรู้กันไปครับ อย่างผมบางทีก็ ขายบ้างซื้อบ้าง งานไหนงานด่วนก็ซื้อคนอื่นมาใช้สอยบ้าง ปัญหาเรื่องค่าขนส่งค่าแรงงานนะครับ ก็ลองพิจารณาตามความเหมาะสมของแต่ละคนนะครับ ขอบคุณครับที่รับฟังและติดตาม คอมเมนต์ อะไรต่างๆนะครับ